สวัสดีครับน้องๆวันนี้ เรามาทำ Shop งานที่ระบบที่อยู่เหนือฝ้ากันนะครับ ระบบที่อยู่เหนือฝ้านะครับเช่นเป็นงานห้องจัดเลี้ยงที่มีระบบเยอะๆหรือห้องอะไรก็แล้วแต่หรือห้อง แสดงนิทรรศการหรือเป็นห้องโรงแรมนะครับเพราะฉะนั้นบนเหนือฝ้าเนี่ยนะครับของห้องนั้นๆหรือสถานที่นั้นๆเนี่ยมันก็จะมีงานระบบ ซึ่งจะประกอบไปด้วยงานระบบไฟฟ้าและสื่อสารพวก Air Condition duct ต่างๆนะครับแล้วเป็นระบบพวก ก็เรียกว่า พวกเซ็นเซอร์หรือ ระบบ ก็เรียกว่าระบายอากาศอะไรพวกนี้นะครับมันจะอยู่เต็มที่อยู่เหนือฝ้านะครับ ปกติเวลาเราเดินเข้าไปพักในโรงแรมหรือว่าสถานที่จัดงานเลี้ยงเนี่ยเราไม่สามารถมองเห็นได้ซึ่งระบบพวกนี้มันจะอยู่เหนือฝ้านะครับว่าระบบเหนือฝ้าเนี่ยการที่เขาจะทำขึ้นมา การที่จะเดินระบบแต่ละอย่างเนี่ยเขาต้องทำ shop ก่อน ไม่นั้นลายท่อของระบบงานแต่ละระบบเนี่ยมันจะทับซ้อนทับลายกันเช่น ระบบของท่อแอร์จ่ายแอร์เช่นไอตัว น้ำเย็นของ chiller supply return นะครับที่เดินคู่กันไปสองเส้นเนี่ยซึ่งมันจะเป็นเส้นโตๆนะครับถ้า main มาจาก chiller เนี่ยเส้นอย่างน้อยสิบสองนิ้วสิบหกนิ้วอะไรพวกนี้ซึ่งแน่นอนว่า main ของ พวกระบบต่างๆเนี่ยมันจะเยอะมากถ้าเราไม่มีการทำ shop นะครับหรือ combine ก็คือการเอาแบบของแต่ละระบบมา combine ก็หมายถึงมาซ้อนกันดูว่าลายแนวท่อแนว duct ที่เราจะเดินเนี่ยมันจะทับซ้อนกันไหมถ้ามันทับซ้อนเราก็ต้องมาทำการแก้ไขทำเป็น shop นะครับทีนี้ งานพวกนี้นะครับผมจะยกตัวอย่างเป็นงานห้องพักหรือเป็น ของโรงแรมนะครับซึ่งมันก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ผมจะเอาเป็น ช่วงนี้นะครับเป็น ก็เรียกว่าเป็นทางเดินหน้าห้องพักหรือเขาเรียกว่า corridor นะครับส่วนด้านนี้เป็นด้านห้องพักเนี่ยที่จะเดินเข้าห้องพักเพราะนั้นไอ้ทางเดินเหนือเหนือฝ้าตรงนี้นะครับมันก็จะประกอบด้วยหานระบบเยอะแยะไปหมดนะครับเช่นท่อน้ำร้อน return ท่อน้ำร้อน supply อะไรพวกนี้มันจะมี return supply ท่อน้ำเย็นท่อน้ำดีนะครับแล้วก็ท่อระบบของแอร์นะครับ main ไฟอย่างเงี้ยไปจ่ายแต่ละห้องพักนะครับพวก ท่อ duct นะครับ ประกอบไปด้วยท่อ duct ท่อลายก็คือด้านดูดอากาศดีเข้ามาจ่ายแล้วก็ดูดอากาศเสียออกไปอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เป็นระบบสปริงเกอร์นะครับซึ่งมันประกอบ ด้วยหลายระบบนะครับทีนี้พอหลายระบบเนี่ยถ้าเราสังเกตดูเนี่ยท่อมันจะเยอะถ้าสมมุติว่าเราไม่ทำ shop นะครับไม่ทำ shop ของแต่ละระบบมา combine กันนะครับ ที่สมมุติว่าแต่ละระบบ เขาไม่มีการ combine เขาก็จะมาเดินแบบอของใครของมันได้แบบมาแล้วเนี่ยนะครับไม่มีการจัดเนื้อที่นะครับเพราะฉะนั้นลายพวกนี้ถ้ามันไม่มีการจัดเนื้อที่เวลาเราเดินเข้าไปเนี่ยมันก็จะทับลายกันมันก็ไปเขาเรียกว่าไปจ่ายในแต่ละห้องเนี่ยไม่สามารถไปจ่ายให้ได้เพราะว่าท่อมันจะ cross กันมันจะทับกันถ้าเราไม่จัดให้ดีนะครับทีนี้ผมก็ มาไล่ให้น้องๆดูว่าวิธีจะจัดจัดกันยังไงนะครับนะสมมุติว่าตัวนี้นะครับผมตัด section ด้านนี้นะครับผมตัด section ฝั่งนี้มานะครับ นะครับ ตัด section มองมาด้านนี้นะครับมองเวลาเรามองนะครับมันก็จะเจออย่างนี้นะครับตรงนี้คือด้านห้องพักนะครับ ฝั่งนี้ก็ห้องพัก ทางนี้เป็นทางเดินทีนี้แนว แนวฝ้านะครับระดับฝ้านี่คือระดับฝ้านะครับระดับฝ้ามันก็จะประกอบด้วยฝ้า สองชั้นนะครับฝ้ามันจะมี drop เพื่อที่จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับและตรงนี้มันจะมีเป็นฝ้าสองชั้นก็เรียกว่าเป็นฝ้า drop นะครับเพื่อที่จะเป็นงานตกแต่งที่จะเอาไฟ แอล อี ดี ใส่ปีกทั้งสองข้างนะครับของ ตรงนี้นะครับที่จะไหลเข้าห้องพักเพราะฉะนั้นท่อนะครับที่เรา ที่เราจะเดินเนี่ยเวลาเข้าห้องพักเนี่ยมันก็จะเข้าช่องแคบๆแค่ตรงนี้นะครับก็คือตัวเมนย่อยซึ่งจะเป็นท่อเล็กมันก็จะเลี้ยวเข้าห้องพักนะครับมันก็จะเลี้ยวเข้าห้องพักส่วนตัวแอร์ตัว duct ตรงนี้เหมือนกันมันก็เลี้ยวเข้าห้องพักนะครับทีนี้มันถ้าสมมติว่าดูอย่างนี้เหมือนกับกับชนแต่จริงมันไม่ชนนะครับถ้าเราดูจากด้าน กำแพง นะครับด้านนี้เข้าไปนะครับมันก็จะประกอบด้วย ของแต่ละแต่ละท่อมันก็จะมีตัว block out เวลาก็ก่อกำแพงของผนังตัวนี้ block out ใคร block ออก block block out ของงานระบบแต่ละระบบก็จะตำแหน่งจะไม่ไม่ตรงกันนะครับเราก็ต้องวางล่วงหน้านะครับแต่ถ้าเรามองด้านนี้เข้าไปก็เหมือนกับว่ามันคล้ายๆเหมือนกับมันซ้อนกันอยู่แต่ที่จริงแล้วมันถ้าเรามองจาก ด้าน นี้เข้าไปเนี่ยมันก็จะเรียกว่า block out ใคร block out มันที่เราวางไว้ก็คือเหมือน sleeve นะครับแต่ทีนี้เรามาดูว่าเรา เวลาเราทำ shop นะครับสมมุติว่า ของงานระบบสมมุติว่าเรารับเหมางานระบบ ได้มาทั้งหมดเราก็ทำคนเดียวได้แต่ว่าสมมุติว่าเรารับเหมาแต่เฉพาะแอร์ได้นะครับอีกสปริงเกอร์อีกผู้รับเหมาหนึ่งไฟฟ้าอีกผู้รับเหมาหนึ่งเพราะฉะนั้นแต่ละ เจ้านะครับแต่ละระบบเนี่ยก็ต้องทำลายของตัวเองมานะครับแล้วก็มันก็จะมีเจ้ากลางเจ้ากลางหมายถึงว่าอาจจะเป็นเจ้าใดเจ้าหนึ่งนำระบบทั้งหมดเนี่ยมา combine เจ้าสุดท้ายที่มีระบบทั้งหมดอาจจะเป็นไฟฟ้าเพราะแอร์ก็มีแค่สองเส้นนะครับสปริงเกอร์เขามีแค่เส้นเดียวไฟฟ้าอาจจะมีเยอะนะครับไฟฟ้าก็รับไอตัว แบบ shop จากแอร์มาจากสปริงเกอร์มาเสร็จแล้วมาทำการ combine ทับดูว่ามันจะไปทับแนวของ ท่อเราที่เราจะเดินหรือเปล่านะครับถ้าสมมุติทับนะครับเราก็มาจัด ใหม่นะครับจัดใหม่ให้มันลงตัวว่าโอเคของระบบนี้นะครับสมมุติว่าตัวนี้เป็นของแอร์นะครับเป็นรีพ Supply and Return มี สอง ท่อนะครับก็จะวางตำแหน่งด้านชิดกำแพงกำแพงใดกำแพงหนึ่งนะก็ต่อด้วย duct นะครับ duct duct นะครับ duct แอร์นะครับ duct แอร์ก็มีสอง duct อะไรพวกนี้นะครับ ก็วางวางระดับเข้าไปนะครับประกอบด้วยฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้มีงานระบบอะไรบ้างก็มีพวกน้ำร้อนน้ำร้อนก็มี return supply ก็สองท่อเหมือนกันนะครับประกอบด้วยน้ำดีนะครับอะไรก็เราก็ใส่เข้าไปนะครับพอจัดพวกที่อยู่บนฝ้าหมดนะครับว่า ท่อที่เราจะเดินเนี่ยมันครบแล้วมันไม่ cross กันนะครับทีนี้เป็นงานไฟฟ้าไฟฟ้าและสื่อสารซึ่งไฟฟ้าสื่อสารเนี่ยมันก็จะเดินใต้พื้นนะครับมันก็จะเดินใต้พื้นนะครับมันก็จะไม่เกะกะใครนะครับเพราะว่าพื้นที่เวลาเราจะจัดเนี่ยมันต้องมี gap นะครับ gap เพื่อที่จะเดินท่อเข้า เข้าไปในห้องก็จะมีตัวโค้งมีระยะโค้งที่จะเข้าไอ้ตัวนี้คือเป็นท่อเมนนะครับเพราะฉะนั้น ระดับของ ท้องพื้นของพื้นเนี่ยมันก็ต้องมี gap เหลือพอมี gap เหลือก็มันสามารถให้หาระบบไฟฟ้าท่อไฟเดินได้ซึ่งท่อไฟก็อาจจะเดินไปข้างบนนะครับท่อน้ำท่อน้ำดีอะไรแต่แล้วแต่ก็อยู่อีกฟากหนึ่งเพื่อไม่ให้คอดกันส่วนตรงกลางนะครับมันก็จะมีโคมไฟตรงนี้ก็คือโคมไฟนะครับ โคมไฟโคมไฟเนี่ยความสูงของโคมไฟเนี่ยอย่างน้อยเจ็ดเซนถึงสิบเซนอันนั้นตรงกลาง center ระหว่างทางเดินตรงนี้มันจะเป็นโคมไฟเนี่ยเราก็ต้องจัดลายให้โคมไฟว่าระบบอื่นเนี่ยไปอยู่ตรงกลางไม่ได้สมมุติว่าเอา duct แอร์เนี่ยไปอยู่ตรงกลางซึ่ง duct แอร์มีขนาดใหญ่เนี่ยมันก็จะคลุมพื้นที่ซึ่งไม่สามารถติดตั้งโคมไฟได้นะครับอันนี้ก็จะทำงานไม่ได้เพราะนั้นเราก็ต้องมาวางให้ดีนะครับสองเมื่อเราวางเราก็ต้องรู้ระดับฝ้าว่าระดับฝ้าเนี่ยถ้าผมสมมุติว่าตัวนี้ระดับฝ้ามีแค่ห้าสิบเซนนะครับห้าสิบเซนสมมุตินะครับระดับฝ้าห้าสิบเซนเนี่ยพอเราจัดงานระบบเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราต้องบวก support อะไรเรียบร้อยนะครับสมมุติว่า ตัว support นะครับที่เราดิ่งลงมานะครับ support มันก็จะเป็นหลอดมีหัวน็อตหัวอะไรทั้งหมดนะครับ นะครับตรงนี้ก็เป็นท่อ เพราะนั้น support กับระดับฝ้าเนี่ยตรงเนี้ยเราก็ต้องคิดเผื่อไอตัวหัวน็อตหัว support ด้วยนะครับเวลาเราขอเข้ามาสมมุติว่าเขามีเนื้อที่แค่ห้าสิบเซนนะครับแต่พอเราจัดระบบจัดท่ออะไรหมดแล้วเนี่ยคือมันไม่ได้นะครับระดับฝ้านี่อาจจะเขาเรียกว่าน้อยเกินไปห้าสิบเซนอาจจะขอเป็นหกสิบเซนถึงจะทำงานทำงานได้อันนี้เราเวลาเวลาเราจะขอพื้นที่เขาเพิ่มเนี่ยเราก็ต้องไปแจ้งเอกสารไปทางให้ consult นะครับแล้วก็แนบแบบที่เราทำแบบนะครับ shop ตัวนี้ไปให้ว่าเวลาติดตั้งแล้วเนี่ยที่เขาให้เนื้อที่เรามาเนี่ยห้าสิบเซนมันไม่พอเราต้องขอหกสิบเซน อันนี้เราก็ต้องทำเอกสารไปให้ทาง consult ทาง consult ก็จะยื่นไปให้ผู้ออกแบบให้ผู้ออกแบบก็ปรับแก้ระดับฝ้าตรงนี้ใหม่เพื่อให้ที่งานระบบของเราเนี่ยทำงานได้หรือเดินได้นะครับคือขั้นตอนในการทำงานเพราะฉะนั้น shop ตรงนี้ครับเราต้องทำเสร็จก่อนก่อนที่งานฝ้าจะขึ้นนะครับเราต้องตกลงเจ้าที่เป็นผู้รับเหมางานแอร์นะครับ เจ้าที่เป็นผู้รับเหมางานแซนนะครับแล้วก็เจ้าที่ผู้รับเหมางานไฟฟ้ามันต้องมาคุยทั้งสามฝ่ายว่าโอเคลายที่เราทำ shop ในในในส่วนของทางเดินหรือ corridor ตรงนี้นะครับพื้นที่มันเหลืออยู่แค่นี้นะแต่ละเจ้าที่ ทำ shop มาแล้วเนี่ยเวลาเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีตัวเลขว่าไอ้ท่อจากผนังขึ้นมาเนี่ยเวลาเราเดินเนี่ยเราใช้สมมุติว่าห่างจากผนังแค่ ยี่สิบห้าเซนเราก็ต้องเริ่มเริ่มเริ่มยี่สิบห้านะครับ <coughs> แล้วมาต่อไปเราอาจจะ อยู่ที่ห้าสิบอะไรก็ว่าไปเรื่อยๆตัวเลขพวกนี้เวลาเราเดินจริงเนี่ยเราต้องยึดหลักตัวเลขของเราเป็นหลักนะครับถ้าเราไม่ยึดหลักตัวเลขที่เราทำ shop กันไว้นะครับเวลาเราเดินเนี่ยเราเดินสเปะสปะเราเดินแทนที่ว่าท่อเส้นแรกเราบอกว่ายี่สิบห้าเซนจากกำแพงเนี่ยเราไปสามสิบเซนเนี่ยเพราะฉะนั้นหาระบบตัวอื่นเนี่ยเขาถูกขยายออกไปหมดนะครับพอถูกขยายเข้าไปเนี่ยพื้นที่ในพื้นที่ที่เราเดินอยู่ในฝ้าเนี่ยสุดท้ายเนี่ยพื้นที่ไอ้ตัวอยู่ริมสุดเนี่ยมันถูกขยายออกมาหมดเขาก็เดินท่อไม่ได้พอเดินท่อไม่ได้เนี่ยทีเนี้ยมันก็ต้องมาตัดสินว่าใครตัวเลขใครผิดใครถูกนะครับสมมติว่าเจ้าของ ระบบแอร์เดินท่อน้ำเย็นเนี่ย แทนที่ใน shop ที่เราทำกันไว้ที่ตกลงก็คือเริ่มที่ยี่สิบห้าเซนแต่เขาไปเริ่มที่สามสิบเซนหรือห้าสิบเซนซึ่งแปลว่าเขาเริ่มผิดเพราะนั้นเขาต้องแก้ให้เรานะครับดังนั้นเวลาทำการแก้เนี่ยเขาก็ต้องเกิดความเสียหายเกิด พวกค่าแรงต้องเสียค่าแรงเสียค่าเวลานะครับเวลาในการติดตั้งซึ่งแต่ละชั้นแต่ละฟลอร์เนี่ยเขาก็มีระยะเวลาว่าคุณใช้เวลาในการติดตั้งเนี่ยนานแค่ไหนซึ่งไอ้นั้นเขาก็ต้องทำเป็นโอ้ก็เรียกว่า schedule นะครับว่า แผนงานพูดง่ายๆแผนงานว่าแต่ละชั้นเนี่ยคุณเดินใช้เวลาเท่าไหร่แต่ถ้าเราไปเริ่มต้นผิดแล้วทีนี้เมื่อเรากลับไปแก้กับเวลาที่เราวางแผนไว้มันก็จะเพี้ยนทำให้งานล่าช้านะนั่นก็จะทำเป็นการก็เรียกว่าเกิดอุปสรรคในการทำงานเพราะนั้นเราทำ shop ร่วมกันเราต้องมาตกลงในพื้นที่ในกระดาษก่อนก็คือในพื้นที่ shop ก่อนว่า ของเราเนี่ยมันใช้พื้นที่เท่าไหร่กี่เส้นนะครับกี่เมตรนะครับพื้นที่แต่ละคนเนี่ยเวลาได้ตัวเลขไปแล้วต้องเริ่มจากตัวเลขของตัวตัวเองว่าเราจะเริ่มระบบของเราตรงไหนเป็นหลัก เริ่มจาก กี่เซนกี่เมตรเป็นหลักเราก็ต้องเริ่มให้ถูกนะครับเพราะว่าพอเราเริ่มถูกคนอื่นก็จะเริ่มถูกแล้วก็จะมีเนื้อที่พอในสำหรับในการติดตั้งแต่ละคนใดคนหนึ่งเนี่ยเพี้ยนตัวเลขตัวเองก็ไปนะครับก็ทำให้คนอื่นก็ไม่สามารถติดตั้งงานได้และก็ทำให้ล่าช้านะครับทำให้ล่าช้าเราต้องกลับมาแก้เองด้วยอะไรด้วยก็มันก็เสียเวลานะครับเพราะฉะนั้นการทำ shop ใน ก็เรียกว่าบนฝ้านะครับมันเราต้องมองให้ขาดนะครับว่า ระบบของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง ท่อที่เราใช้ในการเดินเนี่ย เช่นระบบแอร์เนี่ยท่อเหล็ก กี่กี่นิ้วเราก็ต้องบวกไอ้ตัวก็เรียกว่าฉนวนหุ้มไอ้ท่อน้ำเย็นด้วยว่าเท่าไหร่บวก support ด้วยเพราะนั้นไอ้พวกต่างๆพวกนี้นะครับว่าแต่ละระบบเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรเบ็ดเสร็จแล้วมันระยะมันกี่เซนที่เราจะใช้งานรวมทั้ง support เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราต้องใช้พื้นที่เท่าไหร่ตรงนี้เราต้องคิดให้ออกนะครับว่าแต่แต่ละท่อของเรากี่เส้นซึ่งอยู่ในตำแหน่งนั้นเช่นตำแหน่งของ ทางเดิน corridor เราก็ต้องไปดูว่าแต่ละชั้นเนี่ยเรา ระบบของเราที่เรารับผิดชอบที่ต้องติดตั้งเนี่ยมันมีท่อกี่เส้นแล้วท่อขนาดเท่าไหร่บ้างที่ต้องเดินต้องติดตั้งใน เรียกว่าพื้นที่ทางเดินที่เรารับผิดชอบที่เราจะติดตั้งร่วมกับผู้รับเหมาเจ้าอื่นนะครับ อันนั้นเราต้องไปศึกษาว่างานของเราเนี่ยคือมันต้องประกอบอะไร บ้างนะครับแล้วต้องใช้พื้นที่เท่าไหร่นะครับอันนี้ เป็น shop นะครับซึ่งเราสามารถไปใช้ได้กับพื้นที่อื่นได้ด้วยไม่ใช่เฉพาะทางเดินนะครับพื้นที่เช่นโถงอะไรพวกนี้นะครับโถงการจัดเลี้ยงซึ่ง พวกนี้นะครับบนฝ้างานระบบบนฝ้าเนี่ยมันจะมีระบบที่ประกอบไปด้วยเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละช่างเนี่ยมันก็ต้องมีเขาเรียกว่ามาพูดคุยกันหรือต้องมาร่วมประชุมกันว่า แต่ละระบบเนี่ยของเขาประกอบประกอบไปด้วยอะไรบ้างที่เขาต้องใช้ถ้าเป็นเช่นห้องงานจัดเลี้ยงอะไรพวกนี้ซึ่งมันจะมีระบบซาวเข้าไปด้วยนะครับแสงสีเสียงซึ่งมันก็จะปาร์ตี้กันในนั้นนะปาร์ตี้แล้วระบบก็คือเยอะมากขึ้นอาจจะมี rack สำหรับติดตั้ง พวกติดตั้งไฟพวกติดตั้งลำโพงอะไรเนี่ยมันจะเยอะมากขึ้นทีนี้ระบบที่เราไปพัวพันกันเนี่ยต้องมานั่งคุยกันดีๆนะครับนั่นคือการทำ shop นะครับบนฝ้าที่เราเข้าไปในสถานที่ต่างๆที่ดูว่าสวยหรูที่จริงแล้วข้างบนเนี่ยกว่าเขาจะจบงานพวกนี้ได้เนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาในการทำ shop กันเยอะมากใช้เวลาเยอะมากนะครับก็คือคุยครั้งเดียวกันไม่จบนะครับแต่ละเจ้านี่ต้องมา combine กัน และมาร่วมประชุมกันจน ก็จะว่าตกผลึกว่าของงานระบบของเจ้าแต่ละเจ้าเนี่ยต้องใช้พื้นที่ที่กำหนดไว้ในแบบร่วมกันในการทำ shop ร่วมกันเนี่ยต้องใช้ตัวเลขของตัวเองเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราได้ shop เนี่ยเราต้องดูตัวเลขของเราเป็นหลักนะครับไม่ใช่ได้ shop มาแล้วก็ขึ้นเลยนะครับเป็นสเปะสปะเราไปขึ้นก่อนสมมุติว่าดูพื้นที่โล่งๆเราก็ไปขึ้นก่อนเลยเลยไม่ได้ก็เรียกว่าดูตัวเลข ลายท่อที่ตัว ที่ เราติดตั้ง เขากำหนดให้ ระยะเท่าไหร่เท่าไหร่ เราก็ติดตั้งมั่วไปพอผลสุดท้ายเราก็ไม่นั่งแก้อย่างนี้ก็เสียเวลาแล้วก็เสียของเสียงานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูให้ดีนะครับตัวเลข shop พวกนี้เขาจะมีปกติแล้วก็ก็จะมี ก็เรียกว่าลายแต่ละ แต่ละ ท่อมันก็จะมีตัวเลขกำกับไว้หมดว่ากว้างเท่าไหร่อะไรพวกนี้นะครับมันต้องยึดตัวเลขนั้นเป็นหลักเพราะฉะนั้นตัวเลขตรงนี้มีความสำคัญนะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานนะครับเพื่อ ให้น้องๆพอ เข้าใจว่าว่าเวลาเราทำงานระบบเหนือฝ้าแล้วไม่ใช่เราเห็นแบบของเราเฉพาะเจ้าเดียวแล้วเราลุยของเราไปอย่างเดียวไม่ใช่นะครับเราต้องนั่งคุยกับเจ้าอื่นด้วยที่ เขาเรียกว่ามีงานติดตั้งในบริเวณนั้นๆพร้อมกับเรานะครับเราต้องมานั่งคุยเพื่อ เขาเรียกว่าแม่เกิดความผิดพลาดนะครับเพราะว่าเกิดความผิดพลาดแล้วต้องมานั่งแก้เสียของเสีย เวลาด้วยอะไรด้วยนะครับหรือต้องมานั่งเขาเรียกว่า ทะเลาะกันนะครับเพราะว่า หลายๆเจ้านะครับเกิดปัญหานี้บ่อยมากบางคนไม่ได้มานั่งคุยกันนะครับก็คือ อยากเดินยังไงก็เดินแล้วไอ้คนข้างหลังมาปั๊บเขาเดินไม่ได้เพราะว่าพื้นที่ไม่พออะไรพวกนี้มันก็ต้องมานั่งลือ มันต้องมานั่งทะเลาะกันซึ่งทำให้เสียเวลานะครับอันนี้ก็เป็น อีกอย่างหนึ่งสำหรับให้เป็นพื้นฐานน้องๆนะครับเวลาทำงานการติดตั้งนะระบบพวกนี้นะครับต้องศึกษาดีๆนะครับว่าหนึ่งประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับท่อเราต้องดูในแบบทุกระบบที่เรารับผิดชอบที่เรารับเหมาว่าในพื้นที่ที่เราจะติดตั้งมันมีประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับท่ออะไรบ้างนะครับความโตของท่อนะครับเบ็ดเสร็จแล้วรวม support แล้ว มันกี่เซนต้องใช้พื้นที่เท่าไหร่นะครับนั่นคือ ก็เรียกว่า ข้อมูลที่เราควรจะรู้และนำมาปฏิบัติก็คือมาทำ shop นะครับร่วมกับคนอื่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ อธิบายเพื่อเป็นพื้นฐานนะครับว่างานระบบที่อยู่เหนือฝ้าเนี่ยมันมันมีประกอบด้วยเยอะ หลายๆระบบมารวมกันมันก็จะเป็นปัญหานะครับในปัญหาในการติดตั้งอยู่แล้วถ้าเราไม่ได้คุยตั้งแต่เริ่มต้นนั้นเราเวลาได้งานแล้วเราต้องมานั่งคุยร่วมกันนะครับเพื่อให้เกิดความผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับเพื่อ ได้ติดตั้ง ก็เรียกว่า แล้วเสร็จ นะทำตามแผนงานที่เราวางไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าผมอธิบายผิดพลาดประการใดต้องขออภัย กับน้องๆด้วยนะครับ นั้นผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ